ราศีตุลก่อนที่จะสิ้นเดือนตุลาคมนี้ เรามาตรวจดูดวงชะตาราศีของท่านว่าเป็นอย่างไรในช่วงของก่อนที่จะสิ้นเดือนตุลา จะมีดาวอังคารเข้าสู่ในราศีพิจิกในช่วงของวันที่ ยี่สิบหก นี้นั้น จึงทำให้ชาวราศีตุลนั้นมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับในเรื่องของการงานการเงินโชคลาภดวงชะตานั้นย่อมมีการเปลี่ยนแปลงกันได้ ในเมื่อดวงดาวต่างๆนั้นได้มีการโคจรโยกย้าย ชาวราศีตุลทุกท่านก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ในเรื่องของการงาน ท่านต้องระมัดระวังก่อนที่จะสิ้นเดือนนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้บางสิ่งบางอย่าง งานที่ท่านทำนั้นจะมีการโยกย้ายหรือว่ามีการสับเปลี่ยนกัน ในช่วงนี้งานที่ท่านทำคิดว่าทำได้ดีแต่อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นในช่วงนี้การทำงานรวมกัน อันนี้ก็ให้ท่านระมัดระวังไว้อาจจะมีการผิดใจกับคนที่ร่วม ทำงานอยู่ด้วยกันในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องของการงานนั้นจะไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่ถ้าหากว่าเราทำงานส่วนตัว อันนี้ก็ให้ท่านระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุอาจจะมีเกิดขึ้นกับท่านได้ชาวราศีตุลในช่วงที่ดาวอังคารเข้าสู่ในราศีพิจิกนี้นั้นดวงของท่านจะมีการเปลี่ยนแปลง การใช้เงินใช้ทองอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ก็ต้อง ระมัดระวังอาจจะมีรายจ่ายเพิ่มโดยที่ท่านไม่ได้รู้เนื้อรู้ตัวมาก่อนบางทีอยากได้อะไรก็ จะมีความที่เรียกว่า เงินทองหลั่งไหลออกได้เพราะฉะนั้นในเรื่องของการเงินการทองชาวราศีตุลก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยในช่วงนี้อยากได้อะไรก็ต้องห้ามหักใจไว้บ้าง ถ้าหากว่าเราจ่ายไปเรื่อยๆอาจจะชักหน้าไม่ถึงหลังก็ได้ ในเรื่องของการเงินการทองในเรื่องของการงานก็ถือว่าต้องระมัดระวังการเงินก็ต้องระวังในเรื่องของคนรักคนใคร่ ในช่วงของระยะนี้ก็ให้ท่านระมัดระวังอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้ง กันบ่อยครั้งเพราะว่าในช่วงนี้ดาวอังคาร ได้เข้าสู่ราศีพิจิกนั้นจึงทำให้ทุกสิ่งทุกอย่าง มีการเปลี่ยนแปลงกันได้ในเรื่องของสุขภาพอาจจะมีเจ็บออดออดแอดแอดหรือว่า ต้องไปพบแพทย์บ่อยครั้งให้ท่านระมัดระวังไว้ คนที่เกิดอยู่ในราศีตุลในช่วงของปลายเดือนนี้ให้ท่านระมัดระวังไว้จะเป็นการดีทุกสิ่งทุกอย่างนั้นอาจจะเกิดขึ้นโดยที่เรียกว่า เราไม่รู้เนื้อรู้ตัวก็เป็นไปได้ แต่ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่สามสิบเอ็ดของเดือนตุลา อันนี้ถือว่าดวงของท่านจะกลับมาฟื้นคืนดีอีกครั้ง ในเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดตุลานี้นั้นมีดาวพระพุธเข้าสู่ ในราศีตุลซึ่งเป็นราศีของเรา <coughs> อันนี้จะทำให้ชาวราศีตุลนั้นมีความโดดเด่นกลับมาอีกครั้ง ในเรื่องของการงานก็จะดี ในช่วงนี้ท่านจะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่าน ท่านเคยสมัครงานอะไรไว้ก็จะมีข่าวดีเข้ามาหาท่านในช่วงของปลายเดือนตุลาคม ท่านจะได้ทำงานที่ดีมีชื่อเสียงโด่งดังอีกด้วยการงานดี ในช่วงนี้ถือว่าทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอย สนับสนุนท่าน งานไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่ งานอะไรท่านก็จะได้ทำที่ดี ท่านจะทำแล้วมีหน้ามีตามีชื่อเสียงอีกด้วย เรียกว่าการงานดีการเงินก็ดีมีตามมาโชคลาภดวงชะตา ก็จะมีเข้ามาหาชาวราศีตุลอีกครั้ง ในช่วงของปลายเดือนตุลาคมนี้นั้นนับว่าดวงของท่านกลับมาฟื้นคืนดีอีกครั้งโชคลาภก็จะมีสิ่งดีๆ ก็จะมีเกิดขึ้นกับชาวราศีตุล ในช่วงที่ดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีตุลนี้นั้นทุกสิ่งทุกอย่างจะมีความสำเร็จ การงานก็ดีการลงทุนอะไรก็จะดีมีชื่อเสียงไม่ว่าท่านจะลงทุนอะไร ในด้านของ <coughs> การค้าขายหรือจะลงทุนในด้านของการทำงานอะไรก็แล้วแต่ ท่านจะมีโชคมีลาภบางคนก็ออกไปทำงาน ต่างถิ่นต่างแดนหรือว่าไปทำงานต่างพื้นที่ก็จะมีโชคมีลาภเข้ามาหาท่านทำให้ครอบครัวของท่านนั้นมีความสุขมีความเจริญ ในเรื่องของการงานถือว่าเป็นงานที่ดีในระยะนี้บางคนตกงานว่างงานก็จะได้งานทำที่ดีเรียกว่าชาวราศีตุลในช่วงของวันที่สามสิบเอ็ดเป็นต้นไปนี้เรียกว่าดวงของท่านจะมีความโดดเด่นอย่างมาก ก่อนสิ้นเดือนตุลาคมนี้ท่านจะทำอะไรให้ท่านรีบไฟฟ้าทำได้เลยการลงทุนอีกเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะลงทุนในด้านไหนก็จะมีโชคมีลาภมีคนให้กำลังใจท่าน ในเรื่องของการหาเงินหาทองก็ถือว่าหาได้ง่ายไม่ไกลเกินเอื้อมทำอะไรก็มีคนคอยสนับสนุนทำอะไรก็มีโชคมีลาภเข้ามาหาท่านเรียกว่าในช่วงของปลายเดือนตุลาคมนี้ชาวราศีตุลนั้นมีโชคมีลาภอย่างมากมาย ต่อมาอีกระยะหนึ่งพอเข้าสู่ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนอันนี้ก็มีโชคมีลาภอีกเช่นเดียวกัน ในเมื่อวันที่สองหรือว่าในช่วงของวันที่สี่ของเดือนพฤศจิกายนนี้จะมีดาวพระศุกร์อีกหนึ่งดวง ได้โคจรโยกย้ายเข้าสู่ราศีตุล <coughs> ซึ่งจะมาอยู่รวมกับดาวพระพุธ จึงทำให้ชาวราศีตุลนั้นมีความสดใสมีความสว่างไสวอีกมาก ในเรื่องของโชคลาภดวงชะตาทำอะไรมีโชคมีลาภ บางคนได้ดิบได้ดีได้เป็นใหญ่เป็นโตได้มียศมีศักดิ์ศรีในช่วงนี้บางคนนั้นก็มีลูกน้องมีบริวารอีกมากมายถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับ รับราชการจะมีบริวารมีลูกน้องอีกมากมายทำอะไรก็มีความสำเร็จในเมื่อมีดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีตุลอีกหนึ่งดวง จึงทำให้ชาวราศีตุลนั้นมีความสดใส โชคดีทำอะไรก็มีความสำเร็จอย่างง่ายดาย บางคนนั้นได้ดิบได้ดีอีกด้วยบางคนร่ำรวยมีโชคมีลาภเข้ามาเกยโดยที่เรียกว่าไม่รู้เนื้อรู้ตัวก็เป็นไปได้หยิบจับอะไรในช่วงนี้จะเป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาท่านในเมื่อดาวทั้งสองดวง คือดาวพระพุธกับดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีตุล ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้นั้นชาวราศีตุลก็มีความสดใสทำอะไรให้ท่านรีบ ลงมือทำได้เลยในเรื่องของดวงชะตานั้นมีความแข็งแกร่ง มีความโดดเด่นโชคลาภก็จะมีสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับชาวราศีตุลอย่างเห็นได้ชัดในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นมีความสดใสอย่างมาก แต่สิ่งที่ท่านต้องระวังจะมีอยู่ในช่วงของวันที่เก้า เดือนพฤศจิกาอันนี้จะมีดาวพระเกตหนึ่งดวงโคจรเข้าสู่ในราศีเมษอันนี้จะทำให้ชาวราศีตุลนั้น มีการเปลี่ยนแปลงในช่วงนี้ท่านระวังเกี่ยวกับในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอย เงินทองอาจจะมีการจับจ่ายใช้สอยอยู่มากในช่วงนี้สิ่งไหนที่ท่าน จะต้องระวังก็ต้องระวังเข้าไว้ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยเงินทองในช่วงของวันที่เก้าที่ดาวพระเกตเข้าสู่ราศีเมษนี้ เงินทองนั้นในท่านระมัดระวังไว้บางทีบางครั้งก็จะมีการจับจ่ายใช้สอยหรืออาจจะไปพบแพทย์พบหมอบ่อยครั้งในช่วงนี้ท่านระมัดระวังไว้ คนที่เกิดอยู่ในราศีตุลในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้ในช่วงนี้บางสิ่งบางอย่างก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการทำงานอีกเช่นเดียวกันอาจจะมีงานที่เราทำนั้นมีการสะดุดมีการติดขัดอยู่บ้างการทำงานส่วนรวมบางทีก็ไม่ค่อยลงตัวกันบางทีก็มีคนคอยเอารัดเอาเปรียบมีคนคอยรังเกียจในท่านระวังไว้ในช่วงที่ดาวพระเกตเข้าสู่ราศีเมษ การทำนายดูดวงนั้นก็เป็นการเชื่อของแต่ละบุคคลเพราะฉะนั้นให้ท่านระมัดระวังเข้าไว้บางสิ่งบางอย่างที่เราชี้แนะแนวทางสิ่งไหนที่ดีก็เอาไปปฏิบัติสิ่งไหนไม่ดีก็ให้ท่านละเว้นไว้เพราะฉะนั้นคนที่เกิดอยู่ในราศีตุลในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้นั้นก็มีทั้งสิ่งที่ดีๆและสิ่งที่ท่านต้องระวังก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังกันแล้วจงใช้วิจารณญาณในการที่เข้ามารับฟังเมื่อฟังกันแล้วเห็นดีเห็นงามก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและให้เราได้ทำคลิปนี้ต่อไปเพราะฉะนั้นการฟังก็ให้ท่านใช้วิจารณญาณก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังกันแล้วจงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี